มาครับคราวนี้แข่งตอนกลางวันกันบ้างนะครับกลางคืนมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็พวกรถบอทเนี่ยอย่ามา spawn ต่อหน้านะจ๊ะขอร้อง โอ้ spawn กันเก่งเหลือเกิน spawn ตรงไหนไม่ spawn นะฮะกำลังแข่งอยู่ spawn ต่อหน้าป้าโท แล้วจะไปทำอะไรทัน มากับรถเบนซ์สุดที่รักดีกว่า ขออนุญาตแซงนะครับ ไปละไม่รอใคร วิ่งนิ่มๆไปเลยครับผม เนี่ยเลือกสีไม่ได้สวยจริงๆนะ เริ่มแซงเริ่มแซงไม่เป็นไรครับอยู่ในช่วงแรก อ้าวรถชาวบ้านชนกันไป เสียจังหวะนิดนึงไม่เป็นไรครับ เฮ้ยรถชาวบ้านอย่า อ้าวไปเขาไปไหนเราไปด้วยนะฮะ ตามติดตามติดนะฮะ พวกคุณไปไหนผมไปด้วยเข้าใจไหม ไปแล้ว วิ่ง top speed ไปเลย เสียจังหวะนิดนึง เอ้ยมีออกมาชนนะฮะเสียจังหวะเสียจังหวะไม่เป็นไรครับ คันข้างหน้าผมว่าฝีมือเอาเรื่องอยู่นะ แต่เราอย่าไปกลัวครับผม จังหวะนี้แล้ว อ้าวโดนนี่ครับอย่างนี้ ลอยนิดนึง จะต้องอย่างนั้น ออกมาเราก็ประชิดเขานะฮะ ไปครับอัดเต็มที่อัดให้เต็มที่ไปเลย พยายามวิ่งให้ขึ้น top speed นะฮะ สวย เอาละได้เวลาอัดแล้ว ตามไม่ทันตามไม่ทันนะผม แต่เขาวิ่งไปไกลมากเลยนะ ไปครับ เข้าทางลัด ริบ เอาให้สวยเอาให้สวยครับ สวยงามสวยงาม ออกให้ดีออกให้ดีอัดเลยครับ จังหวะนี้แหละไปให้สุด เฮ้ยรถชาวบ้านอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง วิ่ง top speed เลยครับผม ไปครับ go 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 2 โลสุดท้ายนะฮะ ไป เสียจังหวะนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้โหนำไปไกลแล้ว1 โลสุดท้ายนะฮะ เอ้ยเฉียดเฉียดเฉียด ไป อัดเลย โอ้ยสนุกสนุกใช้ได้เลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ